ครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับสำหรับวันนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับผมวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ก็ เป็นวันพระ นะครับ ขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน เจ็ด นะครับวันนี้เป็นวันขึ้นนะครับข้างขึ้นเนาะก็จะเป็นวัน วันแรงนิดนึงนะครับผมเนาะวัน ขึ้น สิบห้า ค่ำเลยพระใหญ่เลยนะครับ ขึ้น สิบห้า ค่ำวันพระมีอะไร มีเบิ้ลไหม มีแปดมีเก้าไหมโอ้น่ามองนะครับวันนี้ เนาะก็เป็นวันพระด้วยนะครับ อ่ะสำหรับวันนี้วันนี้นะครับตัวเด่นผมวางไปที่ตัวนี้ก็คือสูตร วิ่งรูดต้องขออภัยงวดที่แล้วที่ อืมนะปกติผมจะต้องเอาตัวนี้แหละมานะครับเป็นวิ่งรูดนะรอบที่แล้วนี่ โอ้โหไปตัดห้าทิ้งนะครับก็ห้ามาทั้งบนทั้งล่างห้าสี่ เสียดายมากนะครับ <laughs> อ่าวันนี้ขอแก้มือแก้ตัวใหม่นะครับวันนี้อ่าไม่ไลฟ์สดด้วยนะครับ เออบอกแล้วว่ามันจะเป๋เพราะไลฟ์สดหรือเปล่า เออ <laughs> จริงนะลงคลิปไปสองครั้งก็มาทั้งสองนะไลฟ์สดมา ผิด หลุดไปทั้งสองครั้งเลยเนี่ยเออเอาทีนี้มาดู วันนี้ลงเป็นคลิปให้นะครับผมแก้แก้ลำมันหน่อย เออผมว่าผมลงคลิปแบบเนี้ยเข้านะครับไม่เป๋นะครับอ่ะ วันนี้มาดูเลยตัวเด่นวันนี้ผมให้วิ่งรูดนะครับเด่นวิ่งรูดไปที่ หนึ่ง กับสามนะครับไม่น่าจะหลุดนะครับวันนี้เอ๊ะทำไม วันพระหนึ่งอาจจะมีเบิ้ลอาจมี แปดเก้าทำไมเด่นหนึ่งสามเราต้องเชื่อสูตรนี้ครับสูตรตัวนี้ผมสูตรวิ่งรูดนี่เดินดีนะครับ <laughs> เมื่อที่แล้วผมเอาสามมาแล้วก็เอาศูนย์กับอีก ไปยึดอีกสูตรหนึ่งนะครับสูตรนั้นดันไปหลุดไอตอนที่ผมไลฟ์สดพอดีนะครับศูนย์กับสาม อืมทำกันได้นะครับวันนี้ผมให้หนึ่งกับสามสูตร ที่เคยเดินดีนะครับเข้าหนึ่ง สองเข้าห้าแล้วก็ ห้าศูนย์ ห้าเก้างวดนั้นนะครับโอ้ทำ วันพุธที่ผ่านมานี่ก็ไม่เชื่อใจห้านะครับคิดว่าห้ามันไม่เด่นนะวันพุธนะมาทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ ห้าสี่ห้าเก้าโอ้โหมาแบบนี้จุกครับจุก มาดูวัน นี้ดีกว่านี่กว่านะครับวันศุกร์เริ่มพูดผิดพูดถูกแล้วนะครับ หนึ่งกับสามตัว ตัวนี้นะครับก็จะมีสาม มีอะไรบ้างมี หนึ่งประกอบไปด้วย อะไรอีกนะครับสำหรับเลขในตารางนะครับ อ่าต้องมีตัวนี้หลุดไม่ได้นะครับก็คือเลข เก้านะครับวันนี้อาจจะมีศูนย์นะครับ หนึ่ง สาม เก้า ศูนย์ อะไรอีกนะครับก็ต้องมีตัวนี้อีก อ่า หนึ่งสามเก้าศูนย์ ตัวที่น่าจะจับตามองอีกนะครับ มีเจ็ด หนึ่งสองสามสี่ห้า แล้วก็ มี เลข อะไรอีกตัวหนึ่ง ห้าตัวนั้นคือมั่นใจว่าห้าตัวนี้น่าจะ น่าจะ สวยงามแล้วนะ หนึ่งเจ็ดสามเก้า ศูนย์ นะครับผมที่มองไว้ ห้าตัว อ่ะ อันนี้คือ น่าจะสวยงาม นะครับ ทีนี้มาดู ตัวเจาะนะครับผมเจาะอะไรบ้าง หนึ่งสาม หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า ศูนย์สาม เก้าสาม เจ็ดสาม อันนี้หนึ่งอันนี้สามนี่สาม แล้วก็มี ตัวนี้ด้วยที่ผมมองไว้น่ากลัวก็คือ เก้าศูนย์ เก้าเก้า แล้วก็ กันตัวนี้ห้าแปดอาจจะไม่มีในตารางแต่ผมให้กันไว้ หนึ่งสาม หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า ศูนย์สาม เก้าสาม เจ็ดสาม เก้าศูนย์ เก้าเก้า ห้าแปด เก้าชุดพอนะครับ วันนี้ ส่วนชุดสามตัวนะครับผมเจาะ ไปที่ เก้าศูนย์สาม กับ เจ็ดศูนย์ สาม สองชุด นะครับอันนี้คือ เจาะให้สองชุดเก้าศูนย์สาม เจ็ดศูนย์สาม นะครับ วันนี้ซื้ออะไรก็ได้นะครับ ขอให้มีหนึ่งแล้วก็สามน่าจะมา หนึ่ง เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ หรือ เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ หนึ่ง นี่แหละ นะครับหนึ่งกับสามเป็นตัวที่วิ่งลูดแล้วไม่น่าจะหลุดนะครับสูตรนี้รอบที่แล้ว ไม่เชื่อเขาสามกับห้า <laughs> ถ้างั้นห้ามาในสายวิ่งสายลูดคงเฮบนล่างนะครับผมเออ หนึ่งกับสามนะครับยังไงก็น่าจะ สวยสุดนะครับ ทีนี้มาดูเลขไม่น่าหลุดเลขไม่น่าหลุดตัวนี้อาจจะขึ้นบนนะครับรอบที่แล้วมีเก้ามีหนึ่ง มีสามผมไปจับหนึ่งสามศูนย์ให้โอ้เสียดาย เก้ามาก็ยังไงก็ต้องขึ้นบนอ่ะวันนี้เลขไม่น่าหลุดนะครับสามตัว ผมให้เก้า มีหนึ่ง มีสามอาจจะขึ้นบน นะครับเน้นบนกันล่างนะครับสามตัวนี้ บนล่างได้ เน้นบนกันล่างนะครับก็จะมี เก้ามีหนึ่งมีสาม สามตัวนี้นะครับคือเลขที่ ไม่น่าหลุดนะครับเก้า หนึ่ง สามนะครับผม วันนี้วันพระด้วยนะครับ <laughs> วันพระด้วยก็อย่าบอกมาเก้าเก้าเนี่ยผมจับแล้วนะอย่าแค่เก้าแปดนี่ผมไม่โดนนะครับเก้าแปดไม่ได้จับให้นะครับอย่ามา <laughs> ถ้าห้าแปดยังพอได้คือกันวันพระด้วยก็คือมีห้างวดที่แล้วติดมาตัวเดียวนะครับในตารางไม่มี แต่ชุดในตารางผมว่าผม น่าจะสวยแล้วล่ะที่ลุ้นบนนะครับลุ้นลุ้นสองตัวนะครับลุ้นสองตัว วันนี้ลุ้นบนกันล่างก็แล้วกันนะครับ เน้นบนกันล่างไปเลยเลขไม่น่าหลุดก็คือเก้า หนึ่ง สาม น่าจะมีให้เห็นนะครับเก้า หนึ่ง สามเน้นบนกันล่าง อ่ะทีนี้มาดูตัวเน้นตัวเน้นผมเน้นอะไรบ้าง ตัวแรกเลย หนึ่งเก้า ตัวถัดมา เก้าสามตัวถัดมา ศูนย์สาม ตัวต่อไป ตัวถัดไปนะครับที่ผมมองแล้วน่าจะ สวยงามนะครับก็จะมี เก้าศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง เก้า เก้า สาม ศูนย์ สาม เก้า ศูนย์ แล้วก็ชอบมาจริงๆถ้าไม่เจ็ดสามก็หนึ่งเจ็ดนี่ก็สวยนะครับ นะ อีกชุดหนึ่งจะเน้นหนึ่งเจ็ดหรือเจ็ดสามดี คือสวยงามทั้งคู่อ่ะ <laughs> เออ อาจจะมาล่างได้นะครับ สำหรับ หนึ่งเจ็ด นะครับหนึ่งก็หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า ศูนย์สาม เก้าสามที่สวยนะครับหนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า ศูนย์สาม เก้าสาม เก้าศูนย์ อีกตัวหนึ่งที่ผมมองก็คือเจ็ดสามสวยงามนะครับวันนี้ นะหนึ่งสามนี่ไม่นี่เท่าไหร่นะอาจไม่มาตัวเด่นคู่นะแต่ก็ไม่แน่นะครับว่าจับไว้ให้นะเผื่อเข้ามาหนึ่งสามได้ แต่เขาชอบมา กลัวมันเลขอยู่ประมาณนี้แหละศูนย์สาม เก้าเก้าอาจจะวางเบิ้ลนะครับเนี่ย ถ้าจับเบิ้ล สามสามอีกชุดก็น่ามองนะครับสามสาม นะผมให้สามสามกับเก้าเก้านะตัวที่น่ามานะครับเก้าเก้า สามสามนะถ้าเบิ้ล นะครับ โอเคสำหรับ วันนี้นะครับ ขอให้ลุ้นกันมันนะครับวันนี้ <laughs> วันพระนะครับ วันพระลุ้นเบิ้ลนะครับถ้าเบิ้ลผมจับให้สองชุด อ่ะผมให้สามสามเก้าเก้า อืม วันนี้วันพระนะครับ อ่ะเป็นวันพระนะครับ วันที่ยี่สิบเอ็ดอ่าสิบห้าค่ำนะครับเดือนเจ็ดนะครับเฮ้ยสิบห้าค่ำเดือนเจ็ดด้วยนะครับ ก็สวยงามนะครับเดือนเจ็ดแล้วตาม ลัคนานะครับก็คือเดือนเจ็ดนะครับ โอเค แนวทางลาวพัฒนาวันนี้นะครับขอให้ซื้ออะไรก็ได้นะครับซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีหนึ่งกับสามนะครับผมเน้นหนึ่งกับสามวันนี้นะครับ แล้วก็เก้าเป็นตัวรองก็คือเลขไม่น่าหลุดหนึ่ง หนึ่งกับสามติดมาอยู่แล้วแล้วก็มีเก้าขึ้นมาอีกตัวหนึ่งเพราะว่าวันนี้วันพระ ผมก็มองไว้ที่เก้าด้วยนะครับเก้าเก้า สามสามพอสองชุดที่น่าจะเบิ้ลนะครับนะ วันนี้จับเลขในตารางแค่ห้าตัวศูนย์ หนึ่ง สาม เจ็ด เก้านะครับ ตัวสอดแทรกก็คืออาจจะมาได้ก็คือห้าแปดติดไว้นะครับ นอกนั้นก็คือจับตามตัวเด่นเลยหนึ่ง สาม หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้าถ้าหนึ่งมา ถ้าสามมาชอบศูนย์ สาม เก้า สาม เจ็ด สามนะครับ แล้วก็ ชอบเก้าศูนย์ เก้าเก้า ห้าแปดด้วยนะครับอันนี้คือจับตัวเด่นมาใส่เลยเก้า หนึ่ง สามไม่น่าหลุด ไม่มีแค่ตรงนี้เออถ้าเก้าแปดดีไหม <laughs> อ่ะโอเคสำหรับ คลิปของ ลาววันนี้นะครับนะขอบารมีพ่อปู่นาคราชนะครับ นะเปิดดวงโชคลาภให้กับทุกคนนะครับวันนี้ใครกดไลค์กดแชร์นะครับผมก็ ขอให้ปังๆกันนะครับแตกทั้งบนแตกทั้งล่างนะครับลาวพัฒนาวันนี้เอาคืนนะครับ <laughs> วันพุธที่ผ่านมาวันนี้วันพระด้วยนะครับเน้นย้ำ นะครับ โอเคโชคดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ